มาลีพรอยากทราบว่าเหตุใดชาตินี้จึงไร้คู่คะไม่เคยมีใครมาจูบเลย
เจ๊แค่
จะอธิบายให้ฟังมาลีพรอย่างนี้คนอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ว่าเออใช่
ทำไมชาตินี้ถึงไร้คู่แล้วชาตินี้ไม่มีใครมาจูบเลยแสดงว่ามาลีพรไม่เคยมีรสสวัสดในการโดนจูบ
เออ ยังไงครับอาจารย์
เฮ้ยมีคนอย่างนี้ เฮ้ยแต่กูก็ไม่จูบนะผู้หญิงมันเวลาพูดแล้วบางทีกูใกล้เข้าใกล้ไกลๆเงี้ยสวยสวยแต่ลมหายใจเนี่ยเหม็นชิบหายเลย
อืม
พูดออกมาบางทีโอ้ออกจากปากนี่มันเหม็นมากเลย
อืมครับ
นะครับในรถเนี่ยโอ้โหฟุ้งเนี่ย
อืม
บางทีไปด้วยกันเนี่ย มันเหม็นเนี่ย
ครับ
แล้วพระของเรานี่หลายคนเข้าใกล้เหม็นชิบหายแต่กูไม่พูดกลัวมึงเสียน้ำใจ
ครับ
บางทีอาจารย์ครับผมโอ้โหออกมา เป็นแบบกลิ่น ตุ้ยนุ้ยมากเลยนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยเราไม่รู้มาริพร เหตุที่นะครับ เหตุที่ชาตินี้ไม่มีคู่ก็เพราะว่า เราไป ในสัญญาเก่าๆเราเคยไปเบียดเบียนนะครับเบียดเบียนผู้อื่น
อืม
นะครับโดยการหักห้าม
ครับ
เขารักกันแล้วห้าม
ครับ
ด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่
อืม
นะครับเอาตัวเองด้วยความคิดของตัวเองว่ามันไม่เหมาะไม่ควรไม่อย่างนั้นโดยไม่มีการโยนิโส
ครับผม
คือไปทำลายคู่ไปทำการพราก นะแล้วก็ไป เมื่อข่มขืนทางข่มขืนนี่มันหลายอย่างข่มขืนทางตาหูลิ้นจมูกกายสมองนี่ต้องไปแยกแยะเยอะแยะ
อืม
นะครับกับบุคคลอีกคนหนึ่งให้มันพรากจากกันให้มันแยกจากกัน
อืม
ทำให้เราเนี่ยเกิดมาไม่มีคู่ได้ไอ้นี้เล็กเร็วนะกรรมนิยามนี่ท่านมันกว้างมาก
ครับ
แต่ท่านคือท่านไปขัดขวางผู้อื่นแล้วกัน
อืม
ขัดขวางรูปไม่ให้เขาได้อยู่ด้วยกัน
ครับผม
ไม่ให้เขาได้กิน
ครับ
นะครับท่านก็ไม่ให้เขาได้นอนไม่ให้เขาได้สมสู่ก็อยู่รวมๆแต่ว่าโดยปริยายมันเยอะ
ครับ
ท่านเกิดมาท่านไร้คู่ได้
อืม
เบียดเบียนเนี่ย
อืม
นะครับสองก็มี ไม่มีใครมาจูบไม่เคยมีใครมาจูบ
อืม
นะครับเราก็ไปจูบเด็กก็ได้เด็กไม่รู้เด็กก็จูบด้วยเหมือนกันแต่ถ้าคนรู้มันจูบไหม
อืม แม่
หนึ่งเพราะเรารูปร่างหน้าตาอาจจะไม่สวยงามที่ใครจะมาจูบได้
ครับ
ธรรมชาติของจิตถ้าสวยงามนะมองสวยงามเนี่ยโอ้มันอยากจะใกล้ชิดมันอยากลูบไล้มันอยากคุกเคล้า
อืม
นะครับมันอยากคุกเคล้า
ครับ
มันไม่สนใจสิ่งนั้นจะน่าเกลียดน่ากลัวด้วยสัญญายังไงนะผู้ชายซุกลงไปในระหว่างขาผู้หญิงเลยก็ว่าไหม
โอ้โห
เพราะว่ามันมีความรู้สึกน่าจูบ
น่าจูบ
นะ อย่างกูไม่มา สวยแค่ไหนก็ บางทีไม่เหม็นทางนู้นเหม็นทางนี้กลิ่นนั่นนะโอ้ยไม่เอาหรอกนะครับ
กลิ่น
มันก็แยกกันแต่ถ้าว่าแกยากจนแกมุมมามขอให้เป็นผู้หญิงเหอะขณะไอ้เผือกมันยังอยากหน้าซุกเข้าไปในตูดมันเลยใช่ไหม
ครับ
มันก็มีของมันนั่นเพราะเกิดจากการที่เราเนี่ย มีโมหะมีโทสะสูงเป็นคนที่แบบ
อืม
ชอบยึดนั่นยึดนี่เครียดนั้นเครียดนี่ แล้วก็เป็นคนขี้โกรธขี้หงุดหงิดเขี้ยวกราด
เที่ยวกลาด อืม
พวกนี้จะได้รูปลักษณ์ที่ไม่สวย
ครับผม
และไม่มีใครอยากจูบ
อืม
นะครับไม่มีใครอยากจูบถ้าแกอยากจูบแกทำบุญทำกุศลด้วยทานเนี่ยแล้วมอบไปขอให้กายข้าเป็นที่รักของทุกคนอธิษฐานจิตเนี่ยโอ้อย่างน้อยชาตินี้จนเป็นร้อยๆชาติแกก็อยากมีคนอยากจูบอยากกอด
ครับผม อืม
อธิษฐานจิตไว้เลย
ครับ
มาแบกหินแบกทรายของข้าสักถุงสองถุงก็ได้แล้วอธิษฐานจิตเลยแต่อย่าให้ขอเกินราคาหินราคาทรายนะไม่ใช่หยอดไป5 บาทขอให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวกูจะหยิบ5 บาทมึงคืนเอาเก็บไปไว้ใช้เหอะลูก เข้าใจไหมฮะเพราะงั้นมันอย่าให้เกินในสิ่งที่เราทำอย่าไป
ครับ เออ เกินกำลัง
ค้าขายกับพวกบุญกุศลนี้เยอะเกินไป
ครับผม
นะครับ แกแบกหินนะแบกหินนะแบกหินแบกทรายอธิษฐานจิตเลยขอให้มีเงินมีทองมากเท่ากับหินกับทรายอย่างเงี้ยอธิษฐานได้
โอ้ ได้
มีได้หรือเปล่ายังไม่รู้ถูกต้องไหมมูลค่าของทรายกระสอบหนึ่ง25 บาทแกก็อาจได้กลับมาที่25 บาทที่แกแบกกันแล้ว
ก็
นะครับค่าตัวแกวันละ300ก็แกแบกกี่เท่าไหร่ก็มันก็ได้มานั่นแหละแต่มันคูณพันนะครับคูณล้าน
โอเค ครับผม โอ้ ครับ
ด้วยกำลังใจ
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่เราแบกหินถุงแค่นี้แล้วเราจะได้ปราสาทอย่างเงี้ย มันก็ได้ราคาเท่ากับหินที่แกแบก
โอ้โห
กำลังใจที่แกแบกสมมุติว่าที่นี่ค่าแรงวันละ
ครับ
300แกแบกอยู่2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็มาหารจาก300แหละ นั่นแหละคือกุศลที่แกจะได้
ครับผม
กุศลที่แกได้นี้แต่มันคูณพันชาติ
ครับ
คูณแสนชาติ
ครับผม
และมันมาหาแกทุกวันได้
ครับ
นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องของกรรมนิยามนะฮะเพราะฉะนั้นที่เราไม่มีใครรักไม่มีใครคู่แล้วก็ไม่มีใครมาจูบมันมีเหตุอย่างเงี้ยนะครับเรา ที่มาจูบเพราะเขารังเกียจเราแล้วเขามันมีหลายเหตุเลยนะเขาไม่ชอบเราหน้าตาเราไม่สวยลองหน้าตาสวยมีคนอยากจูบไหม
อยากโยมเลยครับ
ที่หน้าตาสวยก็เพราะว่า ถวายทานด้วยความปราณีตนะครับ อาหารนะเครื่องดื่มทำให้รูปลักษณ์ของพระอริยเจ้าหรือว่าคนหรือว่าอะไรแล้วแต่ที่เราให้ความศรัทธาด้วยความปราณีตอย่างการสร้างองค์พระกันเนี่ยเป็นตัวแทนสัญญาบันทึกกับเราด้วยความปราณีต
อืม ครับผม ครับ
เพราะงั้นอะไรที่ออกมาปราณีตเรามอบให้อย่างข้าทำพระสวยๆให้ด้วยความปราณีตกับพุทธศาสนาราคามูลค่าแพง
ครับ อืม
มันก็จะได้รูปสวย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่านี่กูใช้มาหมดแล้วไง
อ๋อชาติที่แล้วใช้มาหมดแล้ว
ไม่ใช่ชาติที่แล้วกูใช้มาเป็นล้านล้านชาติแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ชาติสุดท้ายที่มันกำลังจะหมดก๊อกน้ำมันหมดก๊อกก็ไปขกแขกขกแขกมันเลยได้รูปอย่างนี้ขึ้นมา
โอเคโอเค
นะครับ มันใช้หมดแล้วนะ
อ๋อครับผม
ครับ